แม่มีขนมเว้ยใครมามั่งเว้ยแม่มีขนมเว้ย หาแม่ไหม อ่ะตีกันดีกัน นี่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 แม่มีขนมนี่ ชาบู แม่มีขนมเว้ยใครมาหาแม่เว้ยแม่มีขนมเว้ย อ้าว ไอ้กัดมือแม่แล้ว นี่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 ชานม ชานม เอาให้ส้มๆใครวะเนี่ยตัวเนี้ยชานม แล้วมาแย่งกันทำไมอ่ะ โอ้ลูกสาวแม่มาเว้ย ลูกสาวแม่เว้ย เจ๊ นี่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  ลูกมอนลูกมอนลูกมอน ชาโคชาบูอ้ายอะไรกันเนี่ยอ้ายอย่าแย่งชี <laughs> โอ้ยคาเวีย เธอกินไม่ค่อยหมดเนี่ยเธอกินไว้แล้วเธอหมดอ่ะเอา ชาโค ขนมค่ะชาโคกินขนมค่ะ ชาโคยังมึนอยู่เอาไหมนะ นี่คาเวียนี่มันก็สะบือดื้อนะเนี่ยอ่ะ นี่นี่ ดูพี่ลูกมอนไม่ดื้อเลย ขนมค่ะ ชมพู่ ชมพู่ อะไรกันวะ ดูทุกคนดิ แมวหรืองูไม่รู้งู งูงูงู เป็นแมวหรือเป็นงูคะลูก ชมพู่ค่ะ อร่อยกันเลย ลูกๆเยอะนะครับลูกเยอะชาบู นี่เอา ชานม ส้มส้ม ชาโค ชาโค ชมพู่ค่ะ ชมพู่คนสวยของแม่ค่ะชมพู่คนสวยค่ะ ชาบูของแม่นะคะ อ๋อส้ม คาเวีย เล่นอะไรอยู่อะ คาเวีย จะกินหรือจะเล่น ชมพู่ขอแล้วชมพู่ขอแล้ว <laughs> ชมพู่ขอแล้วค่ะ ลูกมอน โบเบ เฮ้ยชาบูตกใจ ในขนมมีอีกอันนึงอยู่ไหนหรอ ชาบูอิ่มไหม มีอีกอันนึงอยู่ไหนวะ แม่วางไว้ไหนไม่รู้เนี่ย เฮ้ยแม่วางนมไว้ไหน นี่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 มีขนมนะ ชมพู่เอาก่อนเหรอคะ อ๋อชมพู่กินก่อนค่ะชมพู่กินก่อนค่ะ ใครชานม ชานมไอ้ส้มว่าส้มส้มนี่หว่า ชมชมนี่ว่าเนี่ยส้มของแม่เนี่ย ให้ชานมมั้ง ดูชานมจะกินไหม ชานม เลียเอาค่ะไม่ขมั่ม <laughs> ให้เลียให้เลียขนมแมวเลียแมวต้องเลียดิแมวกระมั่มเลยอะแมวไม่ได้เลียเลีย ชาบู เมื่อเช้าให้พี่เขากินมาแล้วนะครับคลิปแรกที่ลงไปเมื่อกี้ คาเวีย คาเวียค่ะอ้าคาเวียค่ะ ลูกกินแล้วอะลูกหมอนน่ะ ลูกหมอนกินนะเมื่อกี้นะคะ ชาโคค่ะว้าย เกาะอะไรมาไม่ต้องเกาะ อ้าว ชาโค อร่อยมาก มีโอยี่ห้อมีโอนะครับ สีชมพู ดูน้องแย่งกันมากอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวแม่ต้องเทใส่ชามให้หนูกินแล้วเนี่ย ใส่จามไหมคะเราจะกินแบบนี้คะ ชาบู ชาโค ให้น้องหน่อยลูก <coughs> แม่ไม่สบายนี่มุดอะไรอ๋อ แม่ไม่สบายแต่แม่ก็เลี้ยงหนูค่ะ ชีวิตชู่มากสู้อยู่กับแมวเนี่ย มันมันมันติดจมูกติดจมูกแล้วเลอะจมูกแล้วเลียก่อน เลียหมูกให้น้องดิ นี่นี่ เอาไม่เอา ชมพู่คะ ชมพู่ขึ้นมาก่อน เอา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 ชาบูวะเอาชาโคเอาอีก ชาโคอีกนะ เดี๋ยวแม่ซื้อเยอะๆให้แม่ถูกหวยกันนะ ขอถูกเลขท้ายสามตัวเลยเด้อขอถูกรางวัลที่หนึ่งดู สามตัวรางวัลที่หนึ่งอะ ถูกสามตัวหน่อยจี ขอหวยหน่อยได้ไหมคะ ขอแม่ถูกหวยหน่อยได้ไหมคะพี่ชมพู่ค่ะ เดี๋ยวแตกต่างกันมากเลยชมพู่สามเดือนแล้วก็น้องลูกมอนสามเดือน ไหม ลูกมอนเขาเป็นแมวพันธุ์โดยชาบูชาบูไม่ปล่อยเลยอะ เออน้องคนไหนได้กินน้อยสุดวะ อืม ตัวนี้เขากินไปหนึ่งซองเลยเพราะว่าคลิปแรกลงไปแล้วน้องกินไปหนึ่งซองเลยค่ะเนี่ยกินไปคนเดียวเลยค่ะ อ้ากัดมือแม่แล้วเนี่ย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  <laughs> กินมือแม่ไปแล้วกินมือแม่เดี๋ยวค่ะ เฮ้ยมันเลอะอยู่ที่พุงหนูเนี่ยลูก นี่นี่นี่เคยอยู่พุงน้องนี่เรียนเนี่ยนี่ ลูกมัน ไว้ท้อง อ้ายเขอะแม่ด้วยค่ะ เออ <laughs> งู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 แมวค่ะไม่ใช่งูแมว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 โอ้แมวแมวแมว อ่าปล่อยปล่อยปล่อยแม่ก่อนเจ็บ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  อร่อยถึงแย่งกันเลยอะ เยี่ยมมือแม่อืมเก่งมาก นี่ หกที่แม่นี่ นี่นี่นี่หกใส่แม่นี่ กินกันยังไงไม่รู้ อย่ากัดมือค่ะเลียได้โอเค น่ารัก แม่ก็ได้หลายแผลเลยป้อนขนมแมวแต่ละทีเนี่ย แม่เจ็บเลยอะแม่เจ็บมากเลยอะอืมอ่อนค่ะได้มากแม่เจ็บมากเลย เอาใส่ชามดีกว่า ชามข้าวหนูอะ บีบใส่ชามไปเลยปุ๊บปุ๊บ นี่ใส่ลงชามแล้วค่ะลงไปกินในชามกันค่ะ อยู่ในชามแล้วลูกโบเบ อยู่ในชามแล้วเนี่ยนี่นี่นี่อยู่ในนี้เออ ที่ใครกินทาโร่ทิ้งไว้ อืมอยู่ในชาม ใครดูคลิปจบมั่งสิบนาทีใครดูจบมั่ง ตัวมันเริ่มเลย แตกต่างมากเลยเนี่ยน้องลูกมอนสามเดือน น้องชมพู่สามเดือน <laughs> อันนี้แมวไทย อันนี้เขาลูกผสมนะคะพ่อเขาเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้เอาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ชมชมชมฝาแฝดส้มส้มสองส้มเนี่ย ชาโคเนี่ย ชาโคชาโคล่ะคะ กินกันเยอะมาก หนังทะเลาะกันเลยทีเดียว แย่งแม่เนี่ยหยิกแม่เลือดออกเลยเนี่ย มันเจ็บนะเนี่ยดูไหมเนี่ยดูไหมเนี่ยดูกันไหมเนี่ยดูเรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวใครไม่รู้จะงงนะ